ไอ้พลอยคิดว่าทำไมคนรุ่นใหม่เขาถึงไม่อยากมีลูก
คนทุกรุ่นน่ะก็มีสิทธิ์จะมีหรือจะไม่มี แล้วแต่ความต้องการในชีวิต คนรุ่นใหม่อาจจะไม่อยากมีภาระหรือเปล่า อาจจะแบบเป็นการตัดสินใจเร็วๆก่อน แต่ว่ายังไม่ได้มานั่งแบบขบคิดจริงๆ
จริงๆมันไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่ไม่อยากมีลูกคนรุ่นเราอะถ้าถามสมัยนู้นเราก็บอกไม่อยากเป็นยุคโบราณเรามีเพื่อความอยู่รอดเราต้องมีเพราะว่าเราต้องการกำลังคนมาทำไร่ไถนาไปล่าสัตว์ whatever อะก็ต้องมีลูกเยอะๆทุกวันนี้เอาจริงๆเรามีเพื่อความสุขนะดังนั้นเหมือนการมีลูกมันควรจะเท่ากับการมีความสุขคนปัจจุบันหรือความคิดของพ่อแม่ปัจจุบันนะมันก้าวเร็วมากอยากเลี้ยงลูกให้ดีเร็วมากเลี้ยงลูกเชิงบวกมันโตเร็วมากแต่ว่าโครงสร้างสังคมอ่ะมันโตตามไม่ทันดังนั้นคนที่อยากจะเลี้ยงลูกให้ดีอ่ะต้องทำเองสังคมไม่ได้เอื้ออำนวยมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเราจะมีทำไมถ้าเรามีแล้วเราจะเลี้ยงลูกได้ดีจริงไหม
อันเนี้ยพูดกับคนที่ยังไม่เคยมีลูกว่าจริงๆแล้วสุขกับมันมากกว่าทุกข์เยอะ
ใช่
ถ้าเทียบทุกข์กับสุขที่ว่าสุขมันเยอะกว่า
เพราะว่าพอยนี้ดี คือถ้าเราไม่มีลูกเนี่ยเราจะเห็นแต่ประเด็นพวกนั้นเฮ้ยมันจะต้องใช้เงินอะไรทำอะไรเท่าไหร่
อาจารย์พี่เคยบอกท่านบอกว่าการมีลูกไม่ใช่ภาระ การมีลูกคือการลงทุน
จริง
การมีลูกคือ investment ยิ่งกว่าที่ดินยิ่งกว่าทุกสิ่ง
จริงอืม
เป็นเรื่องของแบบความสุขในใจ จะต้องเหนื่อยบ้างในปีแรก สอง ปีแรก สาม ปีแรก แต่มันจะสร้างมาซึ่งความสุขที่แบบคนที่ไม่มีลูกอะไม่มีทางได้รู้สิ่งนี้
ใช่ เราจะไม่รู้ว่ามันมีคนคนหนึ่งที่เขาแบบรักเราได้ทั้งหัวใจ
อืมอืมอืม
เมื่อเรามีจริงๆนะอืม
อีกอย่างที่ดีมากเลยหลังจากมีลูกเรารู้สึกรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น
เอาเสียงสั่น
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้น
สำหรับปูปูรู้สึกว่าทำให้ปูเป็นคน make sense ขึ้นด้วยที่เราไม่มีลูกอะเรานึกว่าทุกอย่างมันสำคัญไปหมดเลยเนอะต้องอันนี้อันนั้นอันโน้นให้ได้แต่พอเรามีลูกเรารู้ว่าแบบสิ่งที่สำคัญนะมันมีเท่านี้แหละมันมีความสุขได้
อืม แล้วยิ่งถ้ามีลูกคนที่สองนะ <laughs> สิ่งที่สำคัญจะยิ่งลดลง
กลัวค่ะไม่กล้าค่ะ